เดี๋ยวเราเลือกกระเป๋าแล้วนะเดี๋ยวเรามาเลือกอย่างอื่นบ้างดีกว่าอืมอะไรดีเนาะอ๋อจำหมดอืมอันต่อไปนี่อือไหนอืมฉันต้องเอาที่เก็บไปด้วยอืมแล้วน่นอนเอาเก็บของแม่มากไมายเรแค่ไม่น่าเอาของนี้

ใส ok um uh, like, okay okay? mm ่อ hmm. uh ุปกรณ์การเรียนใส่เข้าไปให้หมดเลยปึ๊บใส่นี้เข้าไปใส่สีเข้าไปอือก็จะได้ไปโรงเรียนแต่แกไม่ได้ไปโรงเรียนแค่ความตกแต่งนะคะแล้วก็เอาเก็บไว้ข้างนอกจะได้ไม่จิกจับในห้องว่าในห้องเจิกโอ้ られたいとするそうです。そしてさらに、いう自分の好きな文字を入れられるそうです。これ結構、使い物はしないように見え เดี๋ยวนะต้องให้ลูกๆไปนอนด้วยแต่ลูกนอนไม่ได้นะคะเราให้แม่อแม่นอนไปกอดแล้วกันนะคุณพ่อต้องอย่น่งกออกอิ

เลียวเลยเดี๋ยวเล่าไปดีมากนะเข้คไอดูเลยนี่งหนึ่นึ่งหน hola, okay. hasta a ya, bye bye